ขอดูนะขอดูผลช้างนะผลช้างคือแบบมันฆ่าเจ้าทะเลไวมากๆเว้ยทุกคน โอ้โหตัวเบลอเลย ดูมันกดน้ำอย่างเดียวเลยทุกคน โอเค แปลงร่างครับ แปลงร่างเสร็จปุ๊บกดใช้ skill F นะครับ เพราะว่า skill F เนี่ยค่อนข้างโกง ดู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  แป๊บเดียวจ่าย damage ดูดิโหจ่าย damage โคตรโหดนะครับผม skill เนี้ยคือมันถ่ายได้ตลอดอะถ้าเกิดมันไม่มุดหนีนะ ผมบอกเลยว่าแป๊บเดียวตายครับผม โอ้โห โอ้โหโคตรแรงไอ้เหี้ยโคตรแรง โอ้จ่าย damage รัวๆครับ ไม่สนครับ เป่ามันก็ไม่ผลนะ คือเป่ามันไม่ cancel skill นะ ผมบอกเลยว่า skill เนี้ยค่อนข้างโกงนะ โอ้โหดูดิเห็นปะเจ้าทะเลทำอะไรไม่ได้ครับ ทั้งเป่าทั้งกด ทำอะไรไม่ได้ ผมบอกเลย และผลช้างนะ ลงทะเลแม่งไม่เป็นไรด้วยนะ โอ้โหโคตรโกง โย่สวัสดีครับวัยรุ่นเมกาทุกคนนะครับผมก็วันนี้อยู่กับผมโจนะครับ และก็อยู่กับเกม Blox Fruits นะครับผม โอเคครับ ก็อันนี้นะครับผมจะมาล่าเจ้าทะเลด้วยผลช้างกันนะผม เพราะว่าผลช้างเนี่ยมันค่อนข้างแรงนะครับผมแล้วอีกอย่างนะครับผมคือมันแค่ 30 กว่าวินะครับผมและก็ stack นะครับแค่ เป็น สายผลนะครับ แล้วก็ของแต่งผมคิดว่าน่าจะเป็น หัวช้างก็แล้วกันอ่ะอันนี้นะครับผมนี่เห็นไหมเขาควาย ผมคิดว่าน่าจะดีอยู่นะ เพราะว่ามันกันกายภาพนะครับ แล้วมันก็บวกเลือดบวกอะไรด้วยนะครับ แต่มันก็เท่านั้นนะครับ เพราะว่าเราแปลงร่างและกด skill F อย่างเดียวครับผม โอเคครับ ผมว่า สายฟรีต้องถูกใจสิ่งนี้ เพราะว่ามันหาเงินไวมากๆครับ เจ้าทะเลเนี่ยหนึ่งตัวแค่ 30 วินะครับ ประมาณค่าได้ 1 ตัวเลย 30 วินะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราแปลงร่าง V4 ด้วยเนี่ยเป็นเผ่าฉลามเนี่ย มันจะบวก damage ผล damage อย่างอื่นด้วยนะครับ มันก็เลยจะประมาณอยู่ประมาณสัก20 วิประมาณนั้นครับ ตัวละ 20 วิถ้าเกิดเราแปลงร่างด้วยนะ แต่ถ้าเกิดเราไม่แปลงร่างแบบ clean เลยนะครับผมก็ตัวละ 30 วิครับ คือเจ้าทะเลโลก 3 เนี่ยโผล่มา 3 ตัวครับ ตัวละ 30 วิครับ ตัวละ 30 วิเท่านั้น ผมบอกเลยว่าโคตรโกง มันหมดยุคแล้ว ผลแมกมากับผลผ้ามันหมดยุคแล้วครับ มันต้องผลช้างเท่านั้น ยังไงอ่ะ ผมบอกเลยว่าสูตรปั๊มตังนะครับ สายฟรีถูกใจสิ่งนี้แน่นอน ไม่ต้องมีโปรแกรมไม่ต้องมีอะไรเลย ผมบอกเลย เราหาเงินได้รัวๆครับ วันหนึ่งผมบอกเลยได้ไม่ต่ำกว่า 20 ล้านอ่ะ โอ้ยโคตรโกง โกงจริงอะนะโกง ผมอยากให้เจ้าทะเลโผล่มา3ตัวว่ะ เฮ้ย เฮ้ย1 2 3โอเคครับ3ตัว โอเค ตัวละ 20 วิผมสาธิตได้ดู โอ้กดโดนกดทะเล ไม่เป็นไรครับ กดทะเลก็เท่านั้นแหละ น้องๆแปลงร่างครับผม เห็นไหมขนาดแปลงร่างยังมี damage ตั้ง 2,000 แล้วกูไถครับตัวแรกกูเอาก่อนเลย ตัวแรกกูเอาก่อนเลย อย่ามุดหนีก็ละกันอู้ดู damage ครับ ตอนนี้จ่ายไป 20,000 แล้ว เห็นปะไถอย่างเดียวครับ โดนเป่า โดนคำราม ไม่เป็นอะไรครับ skill นี้ไม่ cancel นะ คือไถอย่างเดียวครับ ไถได้ไถเลยครับ โหดูดิ damage 5,000ไอ้50,000 60,000แล้วครับตอนนี้ 70,000ไอ้เหี้ยแป๊บเดียวเอง10กว่าวิ 70,000 80,000 90,000 นี่ไงครับผม 94,000 ครับผมเจ้าทะเลตายครับผมอ้าวแล้วกูกลับร่างเดิมแล้วกู แปลงร่าง V4 ครับผมบอกเลยว่าตัวละ20วิ มี damage ทุกอย่างมี damage ทุกอย่างมีปืนผมมี damage หมดและผมแปลงร่างครับผมตอนนี้ผมจ่าย damage ไป 20,000 แล้วนะ แล้วกด skill ไถต่อครับโอ้โห damage 30,000 พุ่งอย่างไว ดูดิ คือเจ้าทะเลทำอะไรไม่ได้ผมบอกเลยว่ามันหยุดมันไม่ได้จริงๆอ่ะสำหรับช้างอ่ะ ช้างมันโกงจริงนะเวลาเจ้าทะเลอ่ะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเจอกับฉลามอ่ะมันจะโกงขนาดนี้หรือเปล่าอ่ะโอ้โหโคตรไหวดูดิเห็นปะไหวปะนี่ครับจ่าย damage เป็นแสนแล้วตอนนี้เห็นปะ โอ้โห ตัวหนึ่งอ่ะเจ้าทะเลเลือดอยู่ประมาณ 90,000 กว่าๆนะครับผมก็ไถแป๊บเดียวครับ20 วิตายชัวร์ 100% ผมบอกเลยผลนี้ปั๊มตังรัวๆผมบอกเลยว่าปั๊มตังรัวๆไม่ต้องพึ่งโปรแกรมไม่ต้องพึ่ง สคริปต์ครับ แบบ clean ดูดิแป๊บเดียวเองเห็นป่ะแป๊บเดียวเองเฮียโคตรไว ตัวละ20 วิโคตรไว โอเคเดี๋ยวทุกคนจะหาว่าเอ้ยพี่มึงโกงหรือเปล่ามึงตัดต่อหรือเปล่าผมไม่อยากอย่างนี้ว่ะเดี๋ยวเราดูสักประมาณสัก10 ตัวไหม โคตรไวเลยนะเงินผมพุ่งกระฉูดเลยนะ โอ้โหถ้าเกิดมีคูณเนี่ยผมบอกเลยว่าผมนี่โคตรรวยนะครับผม3 ตัวเมื่อกี้นี่ก็เหยียบ M นะถ้าเกิดมีคูณนะครับไม่เหยียบ M อะ M กว่าๆด้วย เพราะมันได้ตัวละ300,000 กว่าๆนะครับถ้าเกิดเรามีคูณนะครับเงินคูณ โอ้โหฉลามผมคิดว่าฉลามไม่น่าไหวครับคือเราไถหนึ่งทีเนี่ยฉลามยุบไปแค่ 40,000 ถึง 30,000 ครับเลือดมันอยู่ประมาณ 150,000 คือมันไถไม่ไหวจริงๆครับเราต้อง มาหาที่พักแบบเนี้ยเห็นไหม คือเราต้องหาโคตรหินพักนะครับเพื่อที่จะให้มัน skill ต่อ ลูกน้องตายเอ้าแล้วผมค้าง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 กูค้างกูค้าง ไถไปก่อน กูค้างกูค้างหนีครับเห็นปะถ้าเกิดเราจะตายเราขึ้นโขดหินครับผมคิดว่าน่าจะแบบ หาสร้อยฮาวายหรือไม่ก็หมวกนักบินนะครับเอ้าไอ้เหี้ยเอ้า กูค้างโอ้ยปิงดูดเลือดก่อนดูดเลือด และดูดเลือด เอ้ยกูค้างมันแหลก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  คือถ้าเกิดเรามีสร้อยฮาวายเนี่ยคือเราจะรีเลือดไวมากคือเรา regen เลือดไวสุดๆนะครับผมคือค้างว่ะไม่น่าไหวแต่ถ้าเกิดเราได้พักอย่างเมื่อกี้เนี้ยคือไหวแน่นอนชัวร์ครับชัวร์ 100% แต่ตอนเนี้ยผมไม่ได้พักไงผมค้างนะครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยน โอเคครับก็เจ้าทะเลนะครับก็อยู่ประมาณแค่30 วิเท่านั้น แปลงร่างครับนี่เห็นปะแปลงร่างมันก็มี damage นะเว้ยตอนที่มันแปลงร่างใส่เจ้าทะเลอ่ะหรือแปลงร่างใส่ศัตรูตัวอื่นก็ได้นะมันมี damage นะเว้ยแล้วเราก็ไถครับไถรัวๆเลยเห็นปะคือผมไม่ได้พึ่ง skill อื่นเลยเห็นไหมคือผมแค่ใช้ skill F skill เดียวที่มันไถรัวๆขนาดเนี้ย เห็นไหมคือมันโกงโกงมากๆโกงจัดๆทุกคนโอ้โหแม่งผลช้างโกงจริง โอ้ดูไถดิดูไถดิโอ้ไถดิไถรอบตัวไถรอบตัวแค่นั้นแหละแค่นี้ก็ตายแล้วโอ้โหโคตรไว โผล่มาอีกแล้วครับ3ตัว อร่อยจุ่ม ไปเลยครับไปเลยครับ skill F รัวๆครับผมบอกเลยรัวๆไม่ต้องแปลง V4 ก็ได้นะผมบอกเลย3ตัวตัวละ30วิดูในจ่าย damage โอ้ยโกงจะจัดแต่ผมบอกเลยว่ามันสู้ฉลามไม่ได้ ถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้แหละแต่มันก็จะขึ้นมาพักเพราะว่ามันไถได้ประมาณ3เลือดประมาณ 30,000 ถึง 40,000 แค่นั้นเองนะครับผมเห็นปะ ถ้าเกิดเราไถเจ้าทะเลเนี่ยคือมันไถได้เลยเพราะว่าฉลามมัน damage แรงมากๆนะคือมันกัดเนี่ยมันเกือบตายนะเว้ย เห็นปะผมไม่ต้องแปลง V4 นะครับผมไถแบบแค่นี้ผมไถพอแล้วครับผมไถอย่างเดียวอะตัวละ30วิผมพอใจแล้ว เห็นปะคือมันหมดยุคแล้วครับมันหมดยุคแล้วกับผลไอ้แมกมาตื่นอะเราไม่จำเป็นต้องมีแมกมาตื่นเลยเรามีแค่ช้างอะพอแล้วเว้ยโอ้ โคตรโกงถึงก็มุดน้ำหนี ไถรอบตัวผมบอกเลยผมไถทะลุตัว เจ้าทะเลมันก็แค่หนอนน้ำสำหรับผมแหละผมบอกเลยผมเหยียบตายหมดอะผมเป็นช้างอะ <laughs> โคตรโกงไอ้โกงจริงอันนี้โกงจริงอันนี้โอ้โหของแท้อันนี้ของแท้แต่ถ้าเกิดจะฉลามแล้วผมสู้ไม่ได้ผมบอกเลยว่าผมสู้ไม่ได้แต่ถ้าเกิดเราได้พักเนี่ยเราสู้ได้แน่นอน ของแท้ของแท้อันนี้ของแท้เหี้ยโคตรแรงเลยสัตว์ โคตรแรง บอกเลยปั๊มเงินผมเปิดคลิปมาเนี่ยผมอยู่ประมาณ 3M หรือ 12M ไม่รู้อะ แต่ตอนนี้เงินผมเด้งมาโคตรไวผมเด้งมาโคตรไวเหี้ยโคตรไว ดูดิไถรัวๆโอเคครับแต่ถ้าเกิดทุกคนเนี่ยอยากให้เจ้าทะเลตายไวๆนะครับผมแนะนำให้เป็นแว่นโดฟานะครับหรือ item อะไรก็ได้นะที่มันบวก damage ผลนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมใช้เป็นหมวกนักบินอยู่เพราะว่ามันจะบวกความเร็วแล้วก็ regen เลือดให้ผมนะครับผมชอบมากๆนะสำหรับตอน regen เลือดเนี่ยมันคือเลือดมันเด้งไวโอเคครับก็เดี๋ยวผมขอฆ่าเจ้าทะเลอีกสัก 3-4 ตัวผมพอแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะปั๊มเงินไปมากกว่านี้นะครับตอนนี้ก็ 15M เกือบจะ 16M แล้วนะครับตอนที่เปิดคลิปเนี่ยมันมีแค่ 12M เท่านั้นนะครับ <laughs> คือผมทำคลิปมาเนี่ยอันนี้ผมยอมรับเลยว่าทำไม่ถึงชั่วโมงนะครับประมาณ40 45 46 นาทีนะครับเงินผมเด้งมา2 ล้านกว่าๆแล้วนะครับ คือมันโกงมากๆโกงจริงโกงจริงมันเป็นสูตรปั๊มตังได้เลยนะผมบอกเลยว่าสูตรปั๊มตังนะครับใช้ผลช้างนะครับล่าเจ้าทะเลโลก3นะครับผมเราไม่จำเป็นต้องเลเวลตันก็ได้ครับผมบอกเลยว่าถ้าเกิดเรามี mastery ครบมีผลอะไรครบเรียบร้อยเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะล่าได้นะครับแต่อาจจะไม่ไวเท่าผม เพราะว่าตอนนี้ผมในเวลตันแล้วนะครับแล้วก็เจอเจ้าทะเลอีก2ตัวไอ้เหี้ยยังไม่ได้กลับเรือเลย โอเคครับไถต่อครับก็คือตอนนี้ผมเวลตันนะครับผมตันทุกอย่างแต่น้องๆหลายคนอาจจะเวลตันแล้วนะครับตันเหมือนผมนี่แหละเพราะว่ามันไม่ยากเพราะว่าตอนนี้มันมีสคริปต์ปั๊มเวลอยู่นะครับชิวๆเลย ตอนนี้เงินผมมี 16M และจะชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับ จะมีเงินมี 16M ตอนนี้ คือตั้งแต่เปิดคลิปมาประมาณชั่วโมงกว่าๆเนี่ยผมได้มา 3M 3M แล้วนะครับ คือโกงมากๆ เป็นสูตรปั๊มตังแบบชิวๆอ่ะทุกคนชิวมากชิวจริง แต่มาสู้ฉลามไม่ไหว แต่ถ้าเกิดเราโชคร้ายเราเจอฉลามเนี่ย ไม่ไหวแน่นอน ผมบอกเลยว่ามันไม่ไหว โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพราะว่าผลช้างเนี่ย มันล่าเจ้าทะเลได้ไวมากๆ